สบายดีทุกคนตอนนี้ข้าพเจ้ากับแม่ได้เดินทางมาฮอดเมืองเฟืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก่อนที่เขาจะเข้าไปในตัวเมืองเพิ่นก็จะมีแผนที่บอกอ่าถึงสถานที่ท่องเที่ยวภายในเมืองเฟืองเนาะแต่ละจุดปะทุกคนจะนำพาทุกท่านเข้าไป ด้านในเนาะหรือว่าเข้าไปในเมืองนำกันไปเบิ่งบรรยากาศของเมืองเฟืองนำกันเนาะว่าเป็นแนวใด ก่อนที่จะนำพาทุกท่านไปท่องเที่ยวแต่ละจุดเนาะ เสียดายมาตอนที่เพิ่น อ่าจะเกี่ยวเข้าเนาะมาตอนนั้นก็คือจะเห็นบรรยากาศทุ่งนาที่เต็มไปด้วย อ่าข้าวสีเหลืองเนาะแต่ว่ามาตอนนี้ก็บ่เป็นหยังเขาก็จะได้บรรยากาศอีกในรูปแบบหนึ่งเนาะในตอนนี้สำหรับเส้นทางที่จะเข้ามาเมืองเฟืองเด้อทุกคนถ้าว่าผู้ใดที่จะเดินทางมาเที่ยวข้าพเจ้าบอกเลยว่าสะดวกสบายเลยเนาะเป็นเส้นทาง อ่าอย่างเลยเนาะเข้ามาเป็นเส้นยางท้องสองสองเลนเนาะ สะดวกสบายเส้นทาง สวยงามเนาะเข้ามาเนี่ยบรรยากาศเนาะเป็นภูเขาใหญ่ๆเนี่ยภู สองหน่วยภูนี่นะทุกคน ลองเข้ามาแล้วก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้แหละของเมืองเฟืองเนาะกลิ่นอายของเมืองเฟืองมาเลย นี่ บรรยากาศในตัวเมืองของเพิ่นเนาะเข้ามาก่อนที่จะเข้าไปในเขตเทศบาล ก็จะพาทุกคนเนาะขับรถเลาะเหมือนเดิมเนาะตามสไตล์ของ Khiew Baolao จะพาทุกคนเลาะเบิงวิวทิวทัศน์บรรยากาศของเฮือนซานปะสะสนเนาะตามสายทาง นี่โอ้บ่ได้มาหกเดือนกว่าเนาะ เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะอยู่ในนี่ เปลี่ยนแปลงไปหลาย เนาะบรรยากาศ นี่สามแยก สามแยกอ่าที่แบบว่าจะไป เฮือนเฮือนแพ้ไปเฟืองดาวดอกก็ชื่อจุดจุดนี้แหละเนาะสามแยกแถวนี้เป็นจุดสุ่มหนึ่งเฮามากินข้าวมาอย่างกับมากันอยู่ในเนาะแถวนี้เลย อันนี้วงเวียนนี่ นี่ แถวนี้ นี่ข้าพเจ้าจะเข้าในเทศบาลเนาะ หาทุกคนเข้าในเทศบาลกันก่อน ก่อนที่จะไปเฮือนพักบ้านอ่าไป รีสอร์ทเนาะ หาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศในตัวเมืองกันก่อน นี่อันนี้ก็ยังบ่ได้อยู่ในเทศบาลเด้อเด้อเนาะเทศบาลก็จะแม่นอยู่ทางด้านหน้าพู้น นี่เข้ามา บรรยากาศ ลมเย็นสายลมเย็นสบายเลยเนาะอยู่ในแถวนี้ อากาศดีเนาะเพราะว่าอากาศดีหลายในเมืองเฟืองนี่ เมืองเฟืองนี่เป็นเมืองหนึ่งเนาะที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวมาสัมผัส เพราะว่าเป็นอย่างเนาะบรรยากาศมันดีนะหากว่าท่านใดมักเที่ยวในแบบธรรมชาติกลิ่นอายวิถีชีวิตนี่แนะนำมาเมืองเฟืองได้เนาะสงบการท่องเที่ยวนี่ก็ถือว่าคึกคืนหลายเนาะในระยะนี้ก็มีหลายจุดหลายบอนที่เป็นบอนท่องเที่ยวกำลังเป็นที่ยอดนิยมกันก็คือจะแมนสายน้ำลีกแล้วก็จะมีเป็นอ่างน้ำตรงวัดสินไซยันลาม แล้วก็ยังมีอีกหลายๆบอนเนาะที่ข้าพเจ้าไว้นำเสนอท่านฟังนี่เดี๋ยวจะมาครั้งนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวได้ซ้ำใดก็ฝากทุกคนติดตามเนาะในการท่องเที่ยวในครั้งนี้นี่มันเขาเข้ามาผู้เสียดายเนาะเพิ่นเกี่ยวเข้าเบิดละโอ้ผ่ามาทันตอนนั้นก็จะเห็นทุ่งนาที่เอ่อเพิ่นเก็บเกี่ยวค่ะเนาะอ้อมหอบไปด้วยหน่วยภูสายภูเย็นบรรยากาศเนาะนี่คือขึ้นหลายเนาะต่างจากแต่เก่าหลายมาในตอนนี้เราสามารถมานั่งตามสายทางแค่นั้นอันนี้ตูบเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะมาตอนนั้นก็ยังบ่ได้มีเทื่อได้เนาะแต่ว่ามาตอนนี้เห็นมีตูบมีอันห้างค้าตามสายทางบริการสำหรับนักท่องเที่ยวผู้คนที่กายไปกายมาแล้วเนาะจุดนี้ก็คือกันห้างค้าก็เพิ่มขึ้นจากเดิมหลายเนาะหลายหลายโอ้มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะอันบ้านคนนี่จะอ้อมหอบเนาะเอ่อทุ่งนาจะนี่อันเมืองเฟืองเด้อทุกคนนี่ยังไปต่ออีกเนาะยังว่าได้เข้าเทศบาลเทื่อนะตอนนี้อ่าใกล้แล้วนะใกล้ที่จะเข้าเทศบาลของเมืองเฟืองกันแล้วอันนี้โอ้ขันเลยเนาะเอาเอาเดี๋ยวครั้งนี้เอากองบัญชาการในตัวเมืองของเพิ่นประมาณนี้เนาะทุกคนเทศบาลของตัวเมืองเฟือง อันนี้ก็จะเป็นตลาด นี่ ตลาดเมืองของเพิ่นเนาะอยู่จุดดังกำนั้นนี่ นี่ ปั๊มน้ำมันในตัวเมือง เอ้า ซี พี นี่ขยายสาขามาหลายเนาะฮอดมาฮอดไปละเมืองเฟืองไปละ ฮอดในไปละ อ๋อนี่เพิ่นจะสร้างเป็น center ตัวนี้เนาะ จะสร้างเป็นจุดห้อยเนาะก็ดีเลยนึงเนาะแต่ละเมืองแต่ละเขตมีเป็นจุดขายของตัวเอง เป็นที่ขายตัวเองก็ดี ครับ องค์การปกครองเมืองเฟืองเนาะนี่สำนักงานปกครองของเพิ่นอยู่นี่ องค์การของเพิ่น มาฝากกับด้านนี้ อืม นี่ข้าพเจ้าก็ได้โค้งกลับมาจุดเก่าจุดสามแยกนี่เนาะก็ จะพาทุกคนมาเบิ่งทางฝั่งทางกำด้านนี้เนาะ เส้นทางที่จะเข้าไปทางนี้ด้านในของนิทรรศการ ของเพิ่นอยู่ด้านในพี่มาเบิ่งบรรยากาศจุดนี้ เบิ่งโดยรวมแล้วก็รู้สึกว่าคึกคืนเนาะ รู้สึกว่าคึกคืนหลาย การค้าขายเศรษฐกิจของเพิ่นในระยะนี้เห็นได้ว่าอ่าเพิ่นก็ได้นำเอาอันเครื่องที่เป็น พื้นบ้านของเพิ่นเนาะเอาออกมาขายเนาะ ข้าพเจ้าบ่แน่ใจว่าแม่นอันเป็นพวดนี่เนาะเป็นพวงที่เพิ่นเอามาวางขายนี่แม่นหมักแคนหรือบ่เนาะหรือว่าแม่นหมักมาดเนาะ ตัวเมืองของเพิ่นในเส้นทางเส้นนี้ก็คือเขาจะเข้าไปอันบ่ว่าจะไป อ่าเฟืองดาวบ่เนาะหรือว่า ไปตูบสายน้ำลีกอ่าที่ทุกคนได้เห็นอยู่ใน หลายๆคนถ่ายลงหั่นเนาะกับ เฮือนพาเฮือนแพเนาะก็คือมาเส้นทางเส้นนี้เลยเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือว่าสวยเลยได้นี่เนาะข้าพเจ้ามาฮอดนี่ก็สิบเอ็ดโมงป่ายแล้วแต่ว่าเบื้องบรรยากาศมันก็ยังแบบเป็นครึ้มๆเย็นๆอยู่เนาะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเป็นตะยู นี่ งานสารของประชาชนเนาะแต่ว่าโอเคเดี๋ยวทุกคน บรรยากาศดีดี สองฝาก มีสังเกตเห็นมีรถ เข้าออกเนาะหลาย หลายเลยแหละ แบบบ่ขาดสายเลยเนาะรถนักท่องเที่ยวเข้าเอาออก บรรยากาศดีเนาะ ดีหลายโอ้อันนั้นกับ อ่าผู้ที่ทุกคนเรื่องเคยกันดีแล้วก็จะรู้จักกันดีเนาะสำหรับผู้ตัวนั้น นี่เป็น ผาท่อนอคำเนาะขึ้นชื่อของเมืองเฟืองผาตึง อันนี้ก็คือจะเป็นอีกห้อมเส้นทางนึงเนาะแต่แท้จริงแล้วงานบ้านของประชาชนนี่จะยังใหญ่กันอยู่นะ คนจะอยู่กันแบบ อ่าอีกซอยหนึ่งอีกห้อมหนึ่งจะสิก็จะไปอีกบ้านหนึ่งอีกจุดหนึ่งคือกัน รู้สึกว่าสะอาดสะอ้างเนาะภายในเส้นทางแล้วก็ภายในห้อมตัวเมืองห้อมอันนั้นของเพิ่นแต่ละจุดแต่ละบอนนี่ เขาเจ้าสัมผัสเห็นความแบบ เอาใจใส่เนาะของประชาชนแถวนี้นะในการ เฮ็ดความสะอาดในตามสายทางนี่เนาะเพื่อเป็นการดึงดูดแล้วก็ต้อนรับ เอานักท่องเที่ยวเนาะเข้ามาท่องเที่ยวกับเป็นการอย่างดีดีอย่างหนึ่งได้เนาะเมื่อมันสะอาดสะอ้างแล้วผู้คนก็อยากเข้ามาท่องเที่ยวก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวตัวเอง ดีๆเนาะทุกคน อยากให้หลายๆจุดหลายๆบอนเนาะเอาเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็น สิ่งที่เราต้องเฮ็ดอันนั้นเนาะคือข้าพเจ้าป้าไปบางบอนไปบางพื้นที่นี่โอ้ย บ่อยากจะเอ่ยเนาะ ตามสายทางนี่เต็มแต่ขี้เหงื่อเต็มแต่อันถงยางเนาะแต่ว่าอันนี้ข้าพเจ้าเข้ามานี่เห็นบ่ทุกคนก็จะเห็นน้ำกันเนาะว่า สวยงามเนาะ ตามสายทางของเพิ่นนี่ แปลนหูแปลนตาดี บ่แทบจะบ่เห็นขี้เหงื่อ อ่าด้านหน้าเนาะจะมีนิทรรศการของเพิ่น ค่ะนี่คือจุดหมายปลายทางที่ข้าพเจ้าจะพาทุกคนมาเที่ยว แต่อันนี้เนาะผาขนาดใหญ่เลยเนาะอันนี้ผา ที่เราจะเข้าไปเนาะ เนี่ยมาไกลๆก็เห็นเลยเนาะสำหรับผาตัวนี้ อ่าเข้าไปด้านในน้ำกัน บรรยากาศ